ชรบ้านแพงครับแสดงอยู่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เด้องานกำนันแกะนะครับเนาะ นะครับ วันที่13นะครับเนาะ ตอนนี้อีหลาไลฟ์สดอยู่ครับบ่ทันเดินทางนะครับเนาะคาดว่าจะเดินทางตอนเช้าๆหรือตอนดึกๆ ก็อาจเป็นได้นะครับเนาะ มื้ออื่นอยู่เพชรบูรณ์ครับงานของกำนันแกะครับพี่น้องครับ ครับผู้จัด นะครับเราชอบจัดทางภาคเหนือนะครับเนาะ เพชรบูรณ์ก็ถือว่าเข้าขั้นไปทางภาคเหนือแล้วนะครับเนาะภาคกลางภาคเหนือ นะครับ เพชรบูรณ์ครับมื้ออื่นครับ แล้วก็ฝากไปถึงนะครับ มื้ออื่นครับบอสโจนะครับ เพิ่นสิมาตรวจหนังนะครับ อยู่กทมนะครับ ตอนนี้เพิ่นเดินทางเข้ามาแล้วครับ เพิ่นไปเยี่ยมบ้านพ่อย่าลูกหยีหรือพ่อย่าเพชรบ้านแพงเนี่ยครับ ไปกินข้าวกินน้ำอยู่ ครับแถวเอกชัยเนาะพี่น้องเนาะบ้าน ร้านนวดของพ่อย่าลูกหยีเนาะครับเนาะพ่อย่าเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ เพราะว่าหยังเพราะมื้ออื่นบอสโจเสี่ยนนท์เพิ่นสิเข้าไป ตรวจหนังคายอ้อหรือภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ตรวจให้100%นะครับก่อนสิออกฉายในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้แหละครับ ก็เลยต้องไปตรวจให้ละเอียดให้รอบคอบให้ดีที่สุดแล้วครับ หม้องใดบ่ดีเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาให้ดี บ่สุกเอาเผากินแน่นอนครับ สำหรับภาพยนตร์คายอ้อครับ ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้วครับ ที่จะสนับสนุนหนังเรื่องนี้ครับพี่น้องครับ เป็น บอสโจการันตีเลยครับว่าเพิ่นว่าเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ สำหรับภาพยนตร์คายอ้อครับ ฉาย 17 กรกฎาคม 68 นะครับ สุดยอดครับ ตอนนี้เราอิงไลฟ์สดครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับเนาะช่อง YouTube ครับพี่น้องครับ เข้าไปให้กำลังใจเข้าไปทักทายพูดคุยกับอีหลาได้เด้อครับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ นะครับ เรียกได้ว่า สุดยอดครับนะครับ ช่วงนี้ครับช่วงนี้ฟ้าฝนตกบ่อยครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ
มาแม่ฉันเนี่ยแล้วก็
ว่าจะเป็นทางสมุทรปราการก็ได้ยินข่าวว่าน้ำท่วมหลายนะครับเนาะ
อืม
นะครับทางไหนก็ขอให้ปลอดฝนเด้อสาวน้อยมือข้ามบานมืออื่นก็ขอให้ปลอดฝนปลอดฝนครับ
ไปไหน
สาวน้อยทำการแสดงมืออื่นก็ขอให้ปลอดฝนปลอดฝนนะครับ
ไม่นั่งไม่นั่ง
นะครับ ก็ขอให้ปลอดฝนครับนะครับ
พ่อมึงรวยเหรอ
ก็ขอให้ปลอดฝนครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ไอสัตว์วันไม่ทำเหี้ยอะไรไอ้ที่นี่ก็ไร้จัง
เอาโอ้ยมาด่าเข้ากล้องเข้าไมค์โอ้โห
ขอโทษนะคะพอดีแม่ด่าค่ะ ขอโทษนะคะ
โทษโทษโทษ
สุดยอดครับ เอา เฮ้ย
กูเด็กลูกเต้ายังไร โอ้
เฮ้ย
<laughs> ท้าทาย
มาเข้าทำไม <laughs> มาเข้าแล้ว นี่ YouTube เอ้ย เห็นไหมหกแล้วเนี่ย
น้ำเปล่า
อุ้ยเป็น
เหรอ
ว้าว
ถ้าจะบ้ น้องน้องทำเหี้ยอะไรกูเรียกเรียกแต่รถ XL
ใช่ไหม
สุดยอดยอดนะครับ
เอามาวาง
พี่น้องครับปิดฤดูกาลครับปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ยังไม่เรียกยังไม่เรียกตอนนี้กูจะทำธุระอย่ามายุ่ง
วันที่ 31นะครับพฤษภาคม2568ครับ
ห้างยังไม่ปิด
แล้วก็
ต้องไปดูเนี่ยสั่งพี่ดูหมอแล้วตอนนี้
ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ 28มิถุนายน2568ครับ บอโจจัดหนักจัดเต็มครับ นะครับรับเชิญครับโตเกียวมิวสิกครับนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
แม่พอแล้ว
ไม่อยากมาสั่งนะไม่อยาก
นำ ปิดวงทั้ง 2งานเลยนะครับเนาะ
ออกไปออกไป
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าจะเป็นงานปิดวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับงานแรกแล้วก็งานปิดวงของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ รับเชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้ง2งานครับโอ้ปังอีหลีครับ แฟนๆเตรียมเข้ากลุ่มปิดครับมีกลุ่มปิดแน่นอนครับงานนี้ครับ นะครับ ปักหมุดไว้ครับผมปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ วันที่31พฤษภาคม68ปิดฤดูกาล สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับ28มิถุนายน68นะครับเนาะปักหมุดไว้ครับ
เฮ้ย ลองเดินไปดู
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับรับเชิญครับ
KFC ก่อนเนี่ย
โตเกียวมิวสิกเต็มวงครับทั้ง2งานเลยครับจัดหนักจัดเต็มไม่ดีครับงานนี้ครับ
ไม่ไปกูอีกกูจะเดินปวดขา
มีกลุ่มปิดแน่นอนครับมีไลฟ์สดมีกลุ่มปิดมีโชว์ใหม่ต่างๆ
ก็ต้องมาซื้อของกูเลย
เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มครับงานนี้ครับ ห้ามพลาดครับพี่น้องครับ ห้ามพลาดนะครับเข้าไปล่อได้ครับเดี๋ยว มื้อใดใกล้มื้อเดี๋ยวเพิ่นแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
ตลกนะตลก
สุดยอดนะครับ บอกเรื่องราวดีๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับไลน์นี้นะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับหมอลำมาแรงครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด
กดไลค์กดแชร์ที่อะไรก็ไม่รู้นักหนา
ติดตามไว้ครับกดไลค์กดแชร์ครับ
กดไลค์กดแชร์เยี่ยอะไรก็ไม่รู้
นะครับ ปังๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
ไม่รู้จะติดตามอะไรนักหนา
นะครับ กดไลค์กดแชร์ไปครับผม นะครับ เงินหกเงินหกนะครับ
ดูลาวออกอะไร
แม่เอาไปด้วยนะ
สำหรับไลน์นี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผู้ใดเบิ่งย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเบิ่งใน
โอ้ ย
ไลน์ย้อนหลังได้ครับเบิ่งในไฮไลท์ได้ครับ
ซื้อ2 3 4
นะครับผม
แล้วเปียก3 4
จัดไปครับ